สวัสดีครับผมดิวโดนะครับและวันนี้ก็อยู่กับเกมทางซ้ายอีกเช่นเคยกับตัวกิจกรรมระบำคมมีดในวันที่2นะครับก็คือเจอกับนาลีนั่นเองโดยตัวนี้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า คุณอาจจะไปส่อง top เซิร์ฟและเห็นว่าเขาใช้แมวนะครับเอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้แมวก็ได้ถ้า damage คุณล้นใช้แมวไปเถอะไม่มีปัญหาครับยังไงบอสก็ตายอยู่ดีในขณะที่คน damage ไม่พอนะครับกลับหวนคืนสู่ทีมตีกระดูกของเราดีกว่าครับ โดยทีมที่ผมใช้นะครับถ้าเกิดใครไม่มีในส่วนของตัวขาเสี่ยวไปก็ใส่ขาถั่วไอตัวถั่วมาก็ได้นะครับ เล่นคล้ายๆทีมตีกระดูกเลยครับหรือว่าจะเป็นทีมตีกระดูกล่าสุดก็ได้ครับผมเล่นในไลฟ์อยู่ตอนนี้ยังไม่มีทำคลิปออกมานะในส่วนของตัวถั่วแหวนเป็น2111นะแต่ว่านั่นแหละ โดยแหวนนะครับก็เป็นแหวนตีกระดูกทั่วไปเลยครับมาน้ำก็เป็น2211 status ผม speed สุดแต่ว่าแหวนผม crit dam นะครับก็ crit dam อยู่ที่1,100ปอนะครับก็จะเป็น1211อันนี้แหวนตีกระดูกอันนี้ผมโยกสักครู่ โอเคเรียบร้อยนะครับก็จากการโยกก็จะกลายเป็นใส่เนตรมายาไว้ที่ปอเหมือนเดิมแล้วก็กระดูกก็เป็นแล้วแต่อันนี้เพื่อนๆเลยครับจะใส่อะไรยังไงเสือนะครับเล่นเป็น1212นะครับเพราะว่าผมว่ามาตีกระดูกนั่นเอง คือวงที่1จะใส่เป็นสาย2ก็ได้ถ้าเกิดรำคาญมันออกไปตีรัวๆแต่ว่าผมว่าใส่ไปอย่างนี้ก็ดีครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัวปีปิตงนะครับเล่น1222พลังจิตแน่นๆเลยครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมากปีปิตงเอามา buff เฉยๆ ผมลองนาลีแล้วรู้สึกนาลีค่อนข้างจะเบานะครับถ้าในตีบอสนะ ส่วนเสี่ยวไปนะครับ1211แล้วก็ขากระดูกเพื่อนๆนะครับแน่นอนครับต่อให้คุณอัพมาแล้วคุณอาจจะตกใจนิดหน่อยทำไมเข้าไปข้างในแล้วมันไม่มี buff นะครับเพราะว่านาลีของตัวบอสนะครับมันขัด buff ของเราได้นะครับทำให้ buff เราหายไปเหลือแค่0ชั้นนะครับก็ต้องมา buff ใหม่แต่แรก มาเข้าสู่ gameplay กันดีกว่าในส่วนวิธีการเล่นนะครับ ของอันนี้คือมันคือของงานตีกระดูกดังนั้นผมจะอาจจะไม่แนะนำเยอะอะไรมากมายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆหาย้อนดูคลิปตีกระดูกได้เลยครับ จากช่องใครก็ได้ครับ เปิดมานะครับมาน้ำจะโดนใบแบบ 100% ครับดังนั้นเราไม่ต้องทำอะไรมากก็ตีธรรมดาไป ปอนะครับตรงนี้ก็ทำการตีธรรมดาของปอไปครับไม่มีอะไรเหมือนกัน ต่อไปนะครับปิปิตงก็สับเล่นสักหน่อยครับ ตรงนี้เราจะได้ buff ช้านิดนึงนะแต่ว่าผมฆ่าตายเรียบร้อยแล้วคะแนนตามไปเรียบร้อยแล้วครับก็คือหาทีมมาเรียบร้อยแล้วเซียวไปไม่มีอะไรมากครับเก็บ buff ไปครับยิ่ง buff เยอะยิ่งตีแรงครับสำหรับคนที่มีขาฟิวชั่นอย่างผมนะครับ ดังนั้นแล้วเราต้องเก็บขาแบบฟิวชั่นให้เยอะที่สุดเนี่ยครับ เรื่อง quest ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะใช้ตัวอะไรนะครับเพราะว่าเนื่องจาก buff map ครับมันอยู่ทางขวาบนตรงนี้แนะนำให้อ่านดูนะครับสำหรับทุกวันเลยมันจะมีบอกอยู่เมื่อวานก็บอกแล้วว่า8 turn ตัวละครเราทั้งหมดจะแข็งอันนั้นคือผมอ่านเรียบร้อยแล้วแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คือวิญญาจารย์สายโจมตีหนักโจมตีว่องไวทำมันลงมือนะครับอีกคู่ของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นตีหนักถ้าเกิดปีกตีค้อนก็ทำการตีด้วยแต่ถ้าเกิดค้อนตีปีกก็จะตีด้วยครับดังนั้นแล้วเงื่อนไขโจมตีว่องไวโจมตีครบ10 ครั้งอ่ะมันครบแน่นอนอยู่แล้วครับดังนั้นไม่ต้องกังวลอะไรไปก็เสือกดเปลี่ยนร่างให้ในส่วนของตัวม้าน้ำไปเลย โอเค ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็อธิบายเพลินๆไป เพราะว่าผมก็นั่งตีอย่างนี้แหละ เนี่ยมันจะช้าตรงที่ว่า skill มันออกรัวๆครับ แล้วถามว่าแรงไหมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะออกรัวๆเนี่ย ตรงนี้มอนจะได้เล่นอยู่นะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องใส่ใจอะไรมากครับ โอเค ตานี้นะครับมาน้ำผมจะเริ่มดึงเลยนะครับ ก็เริ่มดึงมาจากที่ป๋อครับ จากนั้นนะครับผมจะจบที่เสี่ยวไปครับ อันนี้ก็ 3 4 1 2 3 4 2 1 อะไรก็ได้นะครับ วิธีการ buff ปีปิตงของแต่ละคน ยังไงก็ได้ครับ 3 หรือ 4 ขึ้นก่อนก็ได้ครับ ต่อไปผมดึงเสี่ยวไป เสี่ยวไปเสร็จก็ทำการสั่งไปตีครับ เพื่อจะให้ทำการ เก็บในส่วนของตัว stack skill 4ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีขาฟิวชั่นมันจะลด cooldown ครับ ต้องกดใช้อยู่แล้ว อันนี้ปีปิปอซีผมก็ฟิวคีกระบี่ไปเลย ให้ปู่เอาเกตไปใช้ ปีปิตงก็เช่นกันครับ ต่อไปนะครับมาน้ำก็กด buff ได้ก็ buff เล่นไปครับ buff แค่รอบเดียวพอนะสำหรับผมอะ เสี่ยวไป buff skill 4ได้ก็ buff ไปเลยครับ ปูกระบี่สับได้ก็สับไปครับทำ damage ให้มากที่สุดนะครับเราจะต้องต่อเลือดบอสให้มากที่สุดเผื่อบางคน damage ยิ่งไม่พอถ้าเกิดใครเล่นวิธีนี้ไม่ผ่านก็คือ damage คุณขาดนะครับ ก็ทำใจครับทำอะไรไม่ได้ ทำของมาไม่พอครับ ไม่ก็บอสมันแข็งเกินไป ต่อไปนะครับปูกระบี่ก็สับไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมเสือมันลงมือเนี่ย quest มันเสร็จอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้อง quest ที่แบบ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะไรมากส่วนใช้พลังวิญญาณ101นะครับถ้าใครมีปูกระบี่มันเสร็จอยู่แล้วครับง่ายมากเลยปูกระบี่มันตีแป๊บๆเดี๋ยว quest ก็เสร็จแล้ว เนี่ยเสือจิ้มธรรมดาก็ได้นะครับตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสือจิ้มธรรมดาปูกระบี่ก็ออกอยู่แล้วครับนี่ปูออกอยู่แล้วครับ และใช้เกจเพื่อนๆด้วยนะใครที่เปิดคีกระบี่อยู่เนี่ยเห็นไหมครับเกจมันลดและเกจมันเพิ่มใครสายใยไม่เต็มซวยผมบอกเลย ใครสายใยปูกระบี่ไม่เต็มซวยแน่นอนครับเพราะว่ามันจะทำให้เกจของตัวอื่นๆมันไม่เต็มตลอดเวลาครับทำให้ตีเบาด้วยนั่นเอง ปูกระบี่มันยิ่งดึงเกจมาใช้เยอะยิ่งแรงนะครับแล้วก็มันจะคืนเกจให้ด้วยดังนั้นแล้ว quest อาจจะเสร็จง่ายเสร็จไวก็ตามนี้แล้วกันต่อไปนะครับที่ผมจะดึงก็จะดึงไปในส่วนของตัวปิปิตงแล้วก็ดึงในส่วนของตัวเสือต่อนะครับ สังเกต skill 4 เสือไว้ด้วยนะครับว่า cooldown เสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วจะได้พร้อมดึงในส่วนของตัวปูกระบี่ครับ เสือก็ตีธรรมดาไปเหมือนเดิมและปูกระบี่ก็ออกด้วยครับ อย่างที่เห็นครับ buff บอสอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถอ่านได้ รอบก่อนผมแค่รีบไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคเสี่ยวไปนะครับก็ใช้ skill 3 skill 4ผัดกันไปผัดกันมาอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากเลย เพราะว่าเราต้องการ buff skill 4ให้มากที่สุดนะครับ โอเคเสือนะตอนนี้ก็ skill 4 cooldown เหลือ1 turn นะครับต้องเล่นอีก1ทีถึงจะดึงปูกระบี่ได้ ดังนั้นแล้วผมแนะนำแล้วกันม้าน้ำนะครับเวลาม้าน้ำ buff skill buff ไอเอวม้าน้ำครับทุกครั้งที่มัน buff นะครับมันจะเร่งแถบลงมือตัวเองด้วยถ้าเกิดไม่อยากให้ม้าน้ำแซงเสือตรงนี้นะครับขวามือเห็นไหมเสือมันออกก่อนอยู่ ถ้าม้าน้ำ buff คือม้าน้ำแซงเสือแน่นอนดังนั้นแล้วตาเนี่ยให้ม้าน้ำต่อยธรรมดาพอครับ นี่นะครับถ้าเกิดคุณ buff เอลมาน้ำนะครับออกก่อนเสือแน่นอนมันเร่งแถบลงมือตัวเองหลังจาก buff เสร็จดังนั้นแล้วต่อยธรรมดาพอแล้วมันจะไปอยู่หลังเสือครับนี่เห็นไหมมันอยู่หลังเสือครับเรื่อง speed อะไรพวกนี้ผมพอจะเจอมาบ่อยแล้ว step อย่างนี้ เอาแบ่งปันครับ เสี่ยวไปก็ buff skill 4ไป buff นี้มันมี6ชั้นนะครับถ้าเกิดคุณใส่แหวนแสนปีแล้วก็เสี่ยวไป สีแดง ต่อไปนะครับเสือตาเนี้ยตีธรรมดาเสร็จเห็นไหม cooldown เสร็จพอดีเลยครับอันนี้คือเข้าเงื่อนไขผมแล้วที่ผมต้องการแล้ว อาจจะมีเสียงแปลกๆนะครับ <laughs> พอดีกินข้าวอยู่ จากนั้นนะครับตานี้มาน้ำก็ดึงไปที่ปุกกระบี่เลยครับจากนั้นก็กดขี่กระบี่ไปเลย ดึงกระบี่ขี่กระบี่ ปูกระบี่สับได้ก็สับไปครับอย่างที่บอกไว้ครับสับได้ก็สับไป เนี่ยครับถ้าเกิดคุณเล่นไม่คืนเกตนะครับสวยผมบอก เล่นยาก แต่ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับก็ทำ damage เท่าที่ไหวไป หรือใครมีคันสอนนะครับเซิร์ฟใหม่ๆที่ไม่มีเสือนะครับลองเล่นคันสอนดูก็ได้สำหรับตานี้นะครับเสี่ยวไปอย่าไปกด skill นะครับเรากดขี่กระบี่ในตานี้ เนี่ยคันสอนลองมาเล่นดูผมไม่แน่ใจว่าคันสอนจะแรงพอหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีจริงๆเซิร์ฟใหม่ใครมีคันสอน5แดงลองหยิบคันสอน5แดงมาใช้ดูเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าคันสอนมันจะนับหรือเปล่าครับถ้าเกิดแบบตีแบบไม่เห็น damage มันขี่กระบี่อยู่ไง อันนี้ครับมันจะสับรัวๆเลยครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่สับรัวๆสับรัวๆอย่างนี้ เราก็ buff ไปครับปีปิตง จากนั้นนะครับปุกกระบี่ก็จะทำการกางเขตแดนครับเนื่องจากเสือเรา buff โอนให้แล้วครับ พอปุกกระบี่ buff ปุ๊บเสือก็จะออกไปเล่น จากนั้นปุกกระบี่เราก็จะสับต่อครับ สับแล้วคราวนี้จะมีแจ๊ะแจ๊ะด้วยละตัวข้างๆมีโอกาสตายแล้วครับจะได้ไม่ต้องมาผ่าน turn เราครับ โอเค เนี่ยตรงนี้นะครับถ้าเกิดเสือมันฆ่าใครตายเดี๋ยวมันก็ไหลต่ออีกนิดนึงนิดนึงไม่มีอะไรไหลไหลไม่เยอะครับไหลไม่เยอะ จากนั้นนะครับตานี้นะครับเสือจะทำการกดขี่กระบี่เลย เรียบร้อยจากนั้นปุกกระบี่เราก็จะทำการขี่กระบี่ใหญ่นะครับรวบกระบี่จากเพื่อนๆมา เรียบร้อยครับก็กลายเป็นกระบี่นี้หลังจากนี้ปุกกระบี่จะตีแรงมากแล้วก็ต้องรักษาไว้เหมือนการตีกระดูกเป็น step เดียวกับตีกระดูกเลยนะครับแค่เริ่มช้าหน่อยเพราะว่าม้าน้ำโดนใบ turn แรก 100% ครับ ต่อไปนะครับม้าน้ำในตานี้นะครับผมจะดึงใครผมจะดึงไปที่เสี่ยวไป จากปกติผมดึงป๋อใช่ไหมผมดึงเสี่ยวไปครับผมจะเอามา buff เสี่ยวไปให้ buff ได้มากที่สุดครับมันได้ชั้น damage ชั้นละ 50% ครับผมต้องการ damage ผมเกือบขาดครับ ดังนั้นแล้วผมก็เล่นอย่างนี้เลยดีกว่า ก็ buff เสี่ยวไปไปเลย2ที่ เพราะว่าเดี๋ยวเสือมันลากปุกกระบี่ออกไปตีได้อยู่แล้ว จากนั้นปิดตรงตานี้ผมก็ตีธรรมดาแล้วกันเพื่อให้อีกฝั่งโดน damage แรงขึ้นนิดหน่อย ป๋อผมก็ข่มไปแล้วจริงๆคือควรจะข่มเขานะครับแต่ว่ามันข่มไปตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสงสัยอีกฝั่งหนึ่งมาซีซีใส่ป๋อผม ปุกกระบี่ก็สับไปเลยครับแล้วมันจะแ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 ล้วก็จะเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับปุกกระบี่สับแจ๊ะสับแจ๊ะหรือว่าบางคนมันสับสับแจ๊ะแจ๊ะมันคือยังไงนะครับถ้าคุณเล่นคู่กับเสือนะ ถ้าเกิดปุกกระบี่ใส่เป็นแหวน1122มันจะเป็นสับสับแจ๊ะแจ๊ะนะครับเวลากลางเขตแดนใหญ่กลับกันครับถ้าเกิดคุณใส่1121นะครับปุกกระบี่มันจะสับแจ๊ะสับแจ๊ะนะครับมาเข้าใจตรงกัน หลังจากนี้ก็ buff ไปครับปีปิโตมันจะได้รับ buff รัวๆมากๆเลยปุกกระบี่มันใช้เกรดล้นครับตรงนี้ผมจะไม่ทำการกด skill แล้วกันเสียเวลาครับเพราะตีธรรมดาปูกระบี่ก็ออกอยู่แล้วครับแล้วมันก็จะแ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 รงอยู่นะครับตรงนี้นี่ เข้าหลอดเลือดสุดท้ายแล้ว กับ turn ที่เหลือ18 turn แต่ว่าไม่มีปัญหาครับขอแค่ผ่านเป็นพอแล้วครับ turn วันที่1ถึงวันที่4นะครับส่วนใหญ่จะไม่เก็บ turn นะครับจะเก็บแค่ในส่วนของตัวคะแนนให้ตันก็พอแล้ว ซึ่งเมื่อวานนะครับก็เก็บไม่ทันแล้วผมไปลองนั่งตีตีดูมันไม่ไหวอะ ตานี้ผมไม่แน่ใจว่าปลุกกระบี่ผมเล่นไปยังผมเป็นว่าขยายกระบี่แล้วกันน่าจะยังไม่เล่นเพราะว่าเสือผมเล่นไปแล้ว ให้ผมเดานะ ผมก็เลยเอาชัวร์ครับปลุกกระบี่ buff เลยแล้วกัน จากนั้นนะครับตานี้ก็ผมน่าจะเข้าใจถูกกันแหละผมคือพูดไปแล้วก็เหม่อลืมไปหน่อยครับว่าปลุกกระบี่ผม buff ไปหรือยัง ถ้ายังไม่ buff จริงๆก็ไม่ควรนะครับจะให้เหลือ1ชั้นก่อนแล้วค่อย buff นะครับมันจะได้คุ้มค่าที่สุด นี่ครับ damage ก็เข้าไปครับเข้าค่อนข้างจะแรงเลยนะ ต่อไปครับปลาต่อไปมาน้ำเราจะดึงใครนะครับผมก็จะให้มาน้ำของผมนะครับ โล่อันนี้คือมาน้ำสำหรับคนที่มีกระดูก SP นะครับมันจะเบิ้ล 100% ก็โล่ครับนี่แล้วมันจะเบิ้ลในตานี้พอดีโล่ไปที่ปุกกระบี่ จากนั้นนะครับก็จะดึงไปที่เสี่ยวไปเหมือนเดิมครับเสี่ยวไปก็จะ buff และทำการกด skill สั่งไปตีของผมนะมันจะครบ6ชั้นพอดีก็จะทำการ buff แล้วก็สั่งไปตีครับ เรียบร้อยน่าจะเกือบตายเลยมั้งเนี่ย มันก็จะสับแล้วก็ป่องเขียวนะครับจะมา damage ตรงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะครับนี่แล้วก็จะตายพอดีโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจริงๆก็ทำให้คนเห็นคลิปผมมากขึ้นด้วยแหละแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามฝากติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเจอกันบ๊ายบายอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับโชคดีครับบึ้นๆ